กำลังจะไปไหนกันคะ
วัคซีน
ไปไหนลูกไปไหน
มาฉีดวัคซีนค่ะ
ว้าย จะต้องหัวเราะแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันจะหัวเราะหรือเปล่า ฉีดวัคซีนค่ะวัคซีนกันค่ะ จำค่ะ
เอ๊ะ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 อืมคนเก่งนะคนเก่งลูกนะ โอ้ โอ้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งไม่เป็นไรนะ โอ้ เอ เอ เก่งมากเลยลูกนะเอ เอ ครับครับ
ฉีดยาเสร็จแล้ว เป็นยังไงมีอะไรตรงไหนโอ้โหตรงนี้ที่ที่ขา เป็นไงป๊าป๊าเลิกฉีดยา
สบายมาก
สบายมาก
จิตใจมาก
ชื่นใจมาก ช้างค่ะ เราจ่ายตังค์กลับบ้าน บ๊ายบายว่าน